สวัสดีนะครับ เช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้นะครับ อ่ะ เวียดนามเข่านะครับ เวียดนามมานะครับ นะครับ ตลาดกระบือนะครับ มีเข่าสนามอยู่ประมาณ นะครับสิบห้าตัวนะครับ เอา เวียดนามมาให้ หมื่นสองสันเด็กน้อยๆนะครับ นะครับตัวนั้นเวียดนามให้หมื่นสองนะครับ <coughs> เด็กน้อยๆ นะครับเวียดนามมาเห็นสองคนนะครับ ตอนนี้นะครับ นะครับ พ่อค้าเวียดนามมานะครับ
แม่ลูกสองท้ายใหญ่ครับตัวนี้
แม่ลูก นะครับสูงประมาณร้อยสาม
สามสิบสอง
สามสองนะครับ เล็บสวยนะครับ
ลูกสาวเก่าเจริญแต่ซุมือนี่เขาเจ้าบ่เอาไว้ให้
นะครับ โครงสร้างใหญ่นะครับโครงสร้างใหญ่ แม่ลูก
ช่วงพอดี
ลูกตัวเมียนะครับ ลูก
ลูกตัวแม่เก่าเจริญครับ
นะครับลูกก็เจริญนะครับ ส่วงแคบดีนะครับสวาบแคบดีนะครับหัวโหนกดีนะครับตัวเมียโครงสร้างใหญ่เชิงกันใหญ่นะครับ
สองหมื่นเก้าพันน้องเอ้ย แม่ลูกดิ
นะครับ สวาบแคบนะครับ
เคยมาถามตอนตัวนะตอนนั้นใช่ไหม
<laughs> โอ้ ปล่อยมันนะ
โอ้ไม่ได้เอาตอนตัวที่บ้าน
ว่าลูกลูกสวยนะครับสีดีนะครับ ครับอัตลักษณ์
ลูกเพิ่นเจ้าฝันเพิ่นก็ตกสวัสดตกไอ้ฝันหาบได้ครับ
นะครับ เป็นแบบ
ลูกเพิ่น เตียนลูกเตียน
ขาหลายนะครับขาหลายนะครับ ยังขาดน้ำเลี้ยงอยู่นะครับ
เก้า
เปิดราคาอะไรมันนะครับ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับแม่ลูกลูกตัวเมียนะครับลูก
ลูกสองในท้องโอ้อันลูกสองตัวนี้
ลูกสองนะครับลูกตัวที่สองนะครับ
ตัวสองหรือตัวแรกจ่อยว่ามันมีเขาบักเดียว
ครับเขาเบิ่งบ่ชัดเลยนะครับ
แม่นมันมีบักเดียวเลิกๆนี่เพื่อเพื่อกับลูกแรกตัวนี้
ครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์หนึ่งแปด
ศูนย์หนึ่งแปด
หกหนึ่งเก้าเก้าครับผม
หกหนึ่งเก้าเก้า
ก็พอพันนี่
ครับ
เอาหมื่นสี่พันห้าร้อยเด้อตัวนี้
หนุ่มหน่อย หมื่นสี่พันห้าร้อยนะ
แข้งขาดี อัตลักษณ์คนชัดครับดากดำตึก
นี่ หมื่นสี่สำนัก เป็น อีสานเราเก่านะครับ หมื่นสี่สันว่านะครับ
ลิซ่า
นะครับ เมื่อนี้ นะครับควายเข่าสนามพ่อนี่ครับแม่ลูก แม่ลูกดอนๆอย่างนี้นี่ ครับ คม หน่อยๆสูงร้อย ยี่สิบเจ็ดบวกครับ นะครับ มีแต่ควายจ่อยนะครับมันนี้นะครับ เอา เวียดนามซื้องัวเหล่นะ
สองพันหกร้อยซื้อกับเขา
อืม
ผมซื้อสองพันหก อยู่ไหน
ครับเวียดนามให้หมื่นสอง สองพันห้าร้อย ครับ สูงร้อยยี่สิบห้านะครับชาโลเล่นะครับหนุ่ม
ผมซื้อสองพันหก ผมซื้อสองพันหกให้ลูกขาดทุนก็ไม่ได้เลย เขาจะขายสองพันสี่พันไม่ซื้อ
หยาบมันหยาบ
ซื้อซื้อสองพันหกใหม่สองพัน มันก็รูปร้อยหนึ่งเอ้า
โอ้
แล้วผมไปขายที่ใหม่มันขาดทุนผมเนี่ยเอาสองพันเก้าเอาขอสามร้อย กำไรมันหนักสองพันเก้า
สามร้อยง่ายปะ สามร้อยก็ให้เนี่ยนั่นก็ได้
อืม
อ่าสองพันห้าเอาไม่ขาย
สามร้อยก็ได้
ขาดทุนขายเป็นเลยซื้ออยู่นี้ขาดอยู่นี้เนาะถ้าซื้ออยู่ทางอื่นขาดอยู่ เอาสองพันแปดไปสองร้อย
อืม ครับ มื้อนี้ นะครับงัวเข้าสนามหลายอยู่นะครับ แต่ว่า นะครับควายอยากซบเซาหน่อยๆนะครับ ครับ ท่านี้ก็เงียบเหงานะครับ ครับ เวียดนามกำลังต่ออยู่นะครับ ใส่ร้อยยี่สิบห้าอ้วนๆนะครับ หมื่นกว่าบาทนะครับ เวียดนามก็ให้หมื่นกว่าบาทนะครับ ใส่แบบนี้นะครับ เด็กน้อยๆร้อยยี่สิบเกิดนะครับแปดพันนะครับมือนี้นะครับ อ่ะ ตัวละหกพันก็มีนะครับสาวน้อยหกพันนะครับ ครับ ครับ อ้วนๆแบบนี้ก็หมื่นกว่าๆนะครับหมื่นห้าหมื่นหกอยู่นะครับราคาเปิดมากนะครับ เอา มี ควายงามมากอยู่เนี่ย ไปเบิ่งควายงามกันนะ สิลงบน สาวหน่อยงามงาม ครับ ใหญ่นะครับเต็มดีนะครับ เล็บก็ดีนะครับ
ตัวใดก็บ่
เดี๋ยวเขาจะว่าเองถามเล่นถามหัวแบบเมื่อวาน
ถามจบเจือ
เอ้าเมื่อวานจับเชือกแล้วถามเขาหาไว้สอนพูดเล่นเขาไม่ขายให้
เพิ่นบ่ก่อความสิแตกเพิ่นบ่ฮู้ว่าเมียผมดิ เพิ่นก็เว้าสัตว์เลยบัดนี้โอ้เว้าเพิ่นเว้าถูกต่อกันก็เจ้า
เมียเขาก็จอบ
เมียผมยืนตามอยู่เลย
ไม่รู้ว่าเราเป็นเมีย
ตัวกล้วยน้อย
บ่ครับ
ตัวกล้วยน้อย แปดพันหกพัน
นะครับสวงแคบดีนะครับหางสวยนะ
ตัวถึกสูงสูงร้อยสี่สิบเจ็ดหมู่บ้านนี่นะอยู่สมเด็จ
ครับ สูง ร้อยสามสิบบวกร้อยสามสามร้อยสามห้านะครับ
ไปเรียกอยู่ว่าร้านนึง
เดี๋ยวมียางมึงกันนะ มี สวยๆเป็นตะเบิง นะครับ
ลูกก็เจริญเลย
เก็บรถวันเดียวนะครับแป๊บนึงครับ หน้าตาดีนะครับหน้าตาดีนะครับ ก็อ้างดีนะครับอ้างดีนะครับ ข้อใหญ่หลังสวยอยู่นะครับถ่ายเต็มดีนะครับ นะครับสายเหนือนะครับเป็นพัฒนาสายเหนือนะครับ
เนี่ยลูกเต้าเจริญหน่อย
เอาเปิดมาสามนะครับ ทางคุณ ห่างเวียดกำลังครับ ช่วงนี้เวียดซื้อ ควายแล้วก็นะครับ เน้นงัวนะเห็นงัวอ้วนปุ๊บแลนใส่เลยนะครับ ครับช่วงนี้ก็เวียดนามซื้องัวนะครับ เห็นงัวอ้วนแลนใส่เลย นะครับ
ไม่งัวพุ่นแหงครับ
ครับได้ยินแว่วๆว่าหลักสามเวียดนามย่างหนี <laughs> ครับเวียดนามก็ย่างหนีเลยนะครับ
ร้อยสาม
อ๋อ
พวกเขาก็สามสิบสาม สักแปด
เอ้ามื้อนี้บรรยากาศทางโซน ตลาดควายก็เงียบๆเหงาๆอยู่นะครับ ครับควายก็ยังบ่ทันได้เข้าสนามกลับมาเข้าสนามนะครับมีประมาณสิบกว่าตัวนะครับ ครับ ประมาณสิบห้าตัวนะครับ ก็ยังนะครับ เวียดนามกำลังซื้อซื้อจักบาท อ่าเพิ่นกำลังเข้ามาครับ ควายกำลังเข้าสนามอยู่นะครับ อืมอิหยังล่ะเนี่ย มา อืม อืม อ่านะครับ เปิดมาหมื่นสองเวียดนามใส่หัวไว้ๆนะครับ หนุ่มน้อยสูงร้อยยี่สิบห้านะครับเงาๆมีเนื้อมีหนังนะครับ ครับ เปิดมาหมื่นสองนะครับเวียดนามใส่หัวไว้ๆนะครับ ครับ อืม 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 คือนะครับ ครับเวียดนามต่อรอดอยู่นะครับ ครับ